เอาบาตรไว้ข้างๆ นั่งพับเพียบเลย จ้ะ ผู้ปกครอง ส่งให้เลยจ้ะ ส่งให้เลย
ประเคนเลยใช่ไหม
ให้ท่านตักก่อนจ้ะส่งให้ท่านประเคนเอาผ้ารับประเคนออกมา
ประเคนประเคนประเคน
ไม่เพราะผู้ชายส่งได้เลยผู้หญิงก็ต้องรับ
โอเค
จ้ะ
เอามือมา
นั่งลงจ้ะนั่งลง นั่งลงนั่งลงค่ะ เดี๋ยวพระเจ้าตักก่อนนะคะสามวักตรงนี้ตักก่อนแล้วก็ตามกันไปนะคะเดี๋ยวก่อนนะคะขึ้นพาหุงก่อนนะคะพอพาหุงแล้วตัก บาท พ่อหักน้อยไหม ตักเลยจ้ะ แล้วเดี๋ยวก็กราบพระรัตนตรัยก็ตัวใครตัวมันแล้วแป๊บเดียวอะ บาทละวักพอจ้ะ แล้วออกไปให้คนอื่นเข้ามาตัก
ใครจะตัก เลย ตามมา
ใครตักแล้วออกมาค่ะคนที่ยังไม่ได้ตักจะได้ตักต่อ
จับอยู่ จะกล่าวเป็นกลอนสอนพ่อนาคบวชแล้วเรียนหลัก อย่าเที่ยวนอกทางยึดหลักธรรมะของพระมาอ้างเพื่อเป็นแนวทางในหลัก พระธรรมพอบวชเป็นสงฆ์ขอจงอุตสาห์จงฟังวาจา ที่ใครกล่าวขานมันท่องมันบนสวดมนต์ไหว้พระ ต้องมันมานะ อย่านอนให้นานจะถูกตำหนิถึงกุฏิอาจารย์จะเกิดเสียการสมภารจะบ่น เป็นต้องอุตสาห์ศึกษาเรื่องศีลอย่าเอาศีลละปิน เข้ามาปะปน บวชให้พ่อแม่ช่วยแผ่มรรคผล เราต้องอดทน อย่าท้ออย่าถอย มันบนมันท้องให้คล่องติดปากมานะหน่อยนักขอเตือนอีกหน่อยอย่าทำไขว่เขว โลเลใจลอยศาสนา ยังคอยรอรับ